กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่การแข่งขันในรายการใหม่ The vs ท้าชนท้า พบกับผู้เข้าแข่งขันสองคนแรกใน อี พี หนึ่งนี้ ใครกันบ้างครับ
รถรุ่นอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ตัดคลิปนะ
ไม่รู้
แนะนำตัวหน่อยกูแนะนำตัว
เอ้ยนี่กูเจอแล้ว
คิมกูถ่ายกูถ่ายคลิปแล้วเฮียมันตัดยากนะเว้ยอย่าเพิ่งคุยกันดิ ตัดคลิปยาก
มันเลียว
มึงจะให้พวกกูแนะนำตัวทำไม
กูแข่งกันต้องมาบอกชื่อก็ได้อย่างนั้นบอกชื่ออะไรคุยกับคนดูอะ
ผมชื่อผัดกะเพราไก่ไข่ดาวต้มยำกุ้งมาม่า
ก็คือชื่อไอ้แป้งไก่คิมนะฮะข้างล่างนี้ อ่า ใช้สิทธิ์ พวกคุณตัดสินเองว่าใครจะคนเริ่มเล่นคนแรก
กู
เอ้ย
อ่ามีภาพยี่สิบภาพนะฮะเราจะแข่งกัน ยี่สิบภาพเลย
ยี่สิบห้าภาพมันมียี่สิบห้าภาพ
มันถึงยี่สิบห้าแผ่นป้ายไงแต่มีภาพยี่สิบภาพคือยี่สิบข้อพูดผิดเอาอ่ะมีภาพอยู่ยี่สิบข้อแล้วก็แผ่นป้ายยี่สิบห้าแผ่นป้าย
อืม อืม
จะเลือกภาพที่เท่าไหร่
เอิ่มแปด
แปดนะ เปิดแผ่นป้ายแผ่นที่เท่าไหร่ฮะ
แปด
อ๋อแผ่นป้ายที่แปด ตอบได้เลยไหมฮะ
ใส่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 
อะไรอะไรล่ะ
ใส่
ไซบีเรียนฮัสกี้
อืมไซบีเรียน
เนี่ยตอนนั้นเปิดถูกตำแหน่งอีกแล้วว่าพวกนี้เก่งจังวะ
ไซตามะ
ครับผมถูกต้อง
ไอโฟน
เออกูถูก เห็นไหม
นี่แหละตำแหน่งตรงกลางตลอดไม่เป็นไรอาคิม ตามมึงละ เลือกภาพที่เท่าไหร่ฮะ คิม
ภาพที่สิบเก้า
แต่ยังไม่เห็นมึงเปลี่ยนรูปไปไหนเลย
อ่าห้าสิบเก้านะ อ่า
อ๋อเห็นละ
แผ่นป้ายแผ่นที่
สิบ สิบสี่
สิบสี่นะครับผม ใครครับตอบได้ไหม
ว้าเยอะ
โอ้โห
อันกิโล
ทำไมพวกมึงเล็งแม่นกันจังวะ ครับผม ลูกสาวแบบสวนยากแล้วเนี่ย
เอ๊ะสวนยางเอาเออสวนยางอะไรวะนะ
สวนยากสวนยากอ่ะกลับมาที่คุณแป้งฮะ เลือกภาพที่เท่าไหร่
อืม ห้า
แผ่นป้ายแผ่นที่ ขำแล้วกัน
สิบสอง
สิบสองนะครับ ตอบได้เลยไหมฮะ
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
ตอบได้ไหมครับถ้าตอบไม่ได้เนี่ยจะเปิดให้คุณคิมเล่นต่อไปนะฮะ
เห็นแค่ลำคอ
ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ฮะ โอเคครับอ่ะคุณคิมตาคุณแล้วโอกาสขโมยคะแนน เลือกแผ่นป้ายแผ่นที่
เก้า
อ่ะ
ตัวขี้เกลืออะไรวะเนี่ย
ตอบได้ไหมครับถ้าไม่ได้จะกับคุณพี่คุณแป้งอีกทีนึง
ไม่ได้อะ
ถ้าคุณ
ตัวอย่างว่าตัวสีขาว
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้านะสิบเก้าปั๊บ เป็นไงต้องได้แล้วนะ
อะไรวะใครวะ อ๋อ
ไม่รู้อะ
อ๋อ
ใครครับใครครับ
อ๋อเดี๋ยวลืมชื่อเขาอะ
ครับอีกสิบวิ สิบ
มิโดริเอ้ยไม่ใช่ นั่นมิโดริใครวะ
อ่าเอาเอาลงให้ตอบจากเรื่อง
อะไรวะ
มันจะชื่อตัวละครได้เพราะตัวละครเยอะมาก
เอิ่มเรื่อง My Hero
ครับผม คำตอบที่ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวใครวะ
โทโดโรกินั่นเอง
คนที่แบบ เออเทอโดเทอโด
อ่า อ่า
โอ้โห อืม เปิดเปิดหมดอะถ้าแบบเลือกฝั่งซ้ายก็คือก็คือตาย
เป็นไง มุมนี้ ใช่ เออกลับมาที่คุณแป้งอีกทีนึงเลือกหมายเลขที่เท่าไหร่ฮะ
กูอยากตาย
หนึ่ง
อ่าเล่นเบอร์แรกหรือเบอร์แรกมักจะง่ายใช่ไหมปกติ
อืม
แผ่นป้ายที่
สิบแปด
นะสิบแปดนะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
ตอบได้ไหมครับลองลองสุ่มๆตอบดูไหม
อะไรวะน่ะ
ท้องฟ้าท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ลองสุ่มๆตอบดูไหมเผื่อถูก จะลองตอบไหมฮะ
เอาไปคิม
อ่า คิม ช่วงขโมยคะแนน
เก้าดิเก้าเก้า
เก้านะ
เก้า
เห็นผมแล้วเห็นผมแล้ว
อะไรเนี่ย เออแปดแปด
เอา
โกคูกูโกคู
ถามคิมก่อนตอบโกคูนะเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เออ
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
อ่ะภาพที่ไหนนะคุณ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แป้ง
สิบห้า
สิบห้านะฮะ ปึ๊บ
โอ้
เอ้ยอุ้ยกูรู้หวยเอ้ย่
ยลูฟี
อ่ะตอบได้ตอบได้ไหมได้
โอ้ไม่เล่นเลย อะไรนี่
อ่ะตอบชื่อครับผม
ลูฟี่ไง
ครับผมถูกต้องครับคราวนี้คะแนนมาสามต่อหนึ่งแล้วนะครับคุณคิมคุณต้องไล่รีบไปตามทันแล้วนะ
อะไรวะ คอฟ คอฟฟี่ เอ้ยเราเอียงผู้หญิงอ่ะ
ครับเยอะเลยต่อไปตา
เปลี่ยนชีวิตเลย
กูมากับโชค กูมากับโชคโอ้โหมึงเนาะไม่เอาไล่ซ้ายเลยซ้ายแบบโคตรว่างอ่ะงั้นงั้นงั้นเอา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 ยี่สิบ
อ่า แผ่นป้ายที่เท่าไหร่ฮะ
เอ่ม สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะฮะได้ครับ แผ่นป้ายที่สิบเจ็ดนะฮะ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะมีชื่อเรื่องด้วยอะโหต้องรู้แล้วเดี๋ยว
โอ้โห
ได้ไหมฮะ
เอาคิมรับแล้วมาไปคิม
คิมสติลสติลเลย
เก้าเอ้ยแปดแปดแปด
แปดแปดนะ เนี่ยเห็นหลังนางเอกแล้ว
นางเอกไงวะไม่คุ้นเลยผมอะไรนี่
เรื่องเรื่อง
สาม
เรื่องขี้เกียจอะไรวะ
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
เออ ปสาม
คิมไม่ตอบใช่ไหม
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบนะให้แป้งอ่าสาม
อ๋อกูรู้อะไรเฮีย
ได้ไหมครับคุณแป้ง
ใครวะ
ติ๊ก
ใช่เปล่าวะ
ติ๊กตอบ
ไม่รู้จัก
อ๋อ เออ
ครับเพิ่งได้ไหมครับถ้าได้ไม่ได้คุณคิมเตรียมขโมยคะแนนแล้วนะ
ไปเลยคิม
ซอสอาร์ต
โอ้ยไม่เปิดเลยเหรอตอบเลยไง
เออ
ตอบแล้วออนไลน์ถูกต้องครับอาร์เซนอลเองนะจากออนไลน์ ขาดจะคะแนนมาเต็มสามต่อสองนะครับอู้ เริ่ม
นายขอดูรูปเต็มหน่อยดิ
เริ่มไล่เรียกกันมาแล้ว
ใครก็ไม่รู้
ถ้ามึงเปิดมึงเปิดชื่อเรื่องได้นะเห็นแล้วในออนไลน์
นางเอกนางเอก
เนี่ยดังจะตายแป้งรู้จักได้ไงวะ
เออกูไม่รู้จักอะทำไมแล้ว
อ่าคุณคิมกลับมา
อยู่ไม่เต้ ฮะ
คุณคิมตาคุณกลับเลือกแผ่นป้าย
สิบห้า
ป้ายที่
สิบสี่ ตรงเมาส์มึงอะ
อ๋อโอเค
เฮีย
โอ้ย
เมคานิกี
โอ้โหโคตรเก่งได้เลยครับคุณสุดยอดครับผมได้เลยครั้งแรก้
เว้ย เว้ ย เย
คะแนนสามต่อสามนะฮะ
ก็ดูมันเปิดดิ
สัตว์หลบขนาดนี้เลย
<laughs> ทำไมมึงดวงแม่นจังวะฮะ
เนี่ยหลบผ่านในรถเนี่ย ยอดสุดยอด
อะไรวะน่ะอันเรียวเดอะเวิลด์มึงก็ภาพอะ
ยูริโยกุน ชื่อชื่อเพลงมัน อ่า
อยู่ไม่เต้เอาไม่ใช่คนเรื่อง
ตาคุณแป้งฮะเลือกภาพที่เท่าไหร่ดี
สิบสองสิบสอง
เราเล่นเมาส์ แผ่นป้ายที่เท่าไหร่ฮะ
ใครเลือกแล้ว
มึงอะมึงคนเลือกแผ่นป้าย
อ่าสิบเจ็ด
อีอ่ะโอ้โห อีอย่างวะเนี่ย
สีขาวสีขาว
ห้องขาวๆแบบนี้
อ่าตอบได้ไหมครับลองลองสุ่มดูไหมเผื่อถูก
ไม่ไม่ได้
อ่า ยิม
มึงสุ่มไงก็ไม่ถูกอ่ะแปด
กดดูครับ แปดนะ
เอ้ยเฮีย
ครับได้ไหมครับได้ไหม
แป้งเอาดิ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อ่า ยี่สิบสี่นะครับคุณแป้งยี่สิบสี่ มาใครเปิดเจอก่อนชนะรอบเนี้ย
สิบสิบสิบ
สิบนะสิบนะ
เอ้ย
เอาที่คุณแป้งครับ
เรื่องที่
ห้าสิบห้า
อะไรนะ
สิบห้า
สิบห้าหรือห้า
สิบห้า
สิบห้านะ
สิบห้า
โอเคสิบห้าละ
ยี่สิบเอ็ดดิยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
เอ้ยเฮียจะเปิดจะหมด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดนะเจ็ด
สิบเก้าสิบเก้า
ครับผมสิบเก้า
เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่ง
สิบแปด
สิบแปดครับผม
ยี่สิบ
นี่อะไรวะเนี่ย
อ่ะ ยี่สิบ
กูว่ายังเปิดไงมึงก็ตอบได้อยู่ดีอะกล้าเอ้ยสิบเอ็ดดิ
มันซ่อนเนียนจังวะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สี่สี่
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยกูลืมใส่ภาพแน่นอนเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออกูลืมใส่ภาพ
สี่
<laughs> ขอโทษ อ๋อเอ้ยไม่ได้ใส่
มึงบ้าปะเนี่ยโอ้นี่ไง
เฮ้ย อืมโอ้โหอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ขอโทษใส่แล้วดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย report ช่องมันนี่ไม่มาแล้วเนี่ย
เขานี่เป็นคะแนนโมฆะไปโมฆะไป สิบเอ็ด
กูกดออกละไปเล่นละ
ให้คนเลย เออ
สิบสาม
สามนะ
สิบสาม
แล้วก็ผ่านมาที่สามนะ
ไอโปเกมอน
เยสเยสพี่คิมก็เวอร์
โอ้ โคตรเก่งเห็นแค่นี้รู้เลยเหรอ โอ้เห็นแค่นี้รู้เลยเหรอวะ
แล้วมันทาเคชิเนี่ย
โอ้
ถูกต้องครับผมซาโตชิจากโปเกมอนนั่นเอง
ทาเคชิ
ถุงมือมือเหรอถุงมือแบบเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเอกลักษณ์อะ
ราสาตัวศาสตร์นี้ อืมถ้าเปิดโชคดีไม่เปิดเจอพิกาจูเงี้ย
เวอร์จัด เก่งเกิน
ครับผมคุณแป้งตาคนเลือกแผ่นป้ายแล้ว
เออ เอาเอาเอาเออเออหกหก
ภาพที่หกนะ
โอ้ท้อซินิโอ
หก เฮ้ยจะข้ามที่โอไปก่อนเราจะเชื่อกันอ่ะเปิดเลยฮะ
สิบสี่สิบสี่
สี่นะ
เมลี่บ๊อบบี้บราวน์ได้รับเงินค่าตัวสูงสุด
พอดูออกไหมคืออะไร
อะไรนี่ หึ มันคืออะไรนี่ ฮะ อะไรนี่ หึ ขอนไม้
มีขอนไม้
อ๋อตอบได้ไหมฮะ
ไปไปคิมไปเลย
ตุก ตุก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 ตาตาตา
ทีม มาถึงว่า ถึงว่าขโมยคะแนนละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะฮะ ดูออกไหมฮะ
โอ้ย
ได้ไหมตอบได้ไหม ไม่ให้ว่าตัวละครนี้ตัวละครดังพวกมึงรู้จักแน่นอน
มันดังทุกตัว
อืมชื่อมาแต่ไม่ดังอ่ะคุณทีมตอบไม่ได้คุณแม่
อืม เก้าเก้า
ไม่เอานะครับ มองเห็นอะไรบ้างตอนนี้
อืมเห็นเอเลี่ยน
ดูอย่างนั้นดิไม่ใช่อย่างนี้ ตอบได้ไหม
สองสอง
เอ้ยเหมือนช้างอยู่เหมือนช้างอยู่นะ
ฮะ ทั้ง
ลองจะลองตอบดูไหมเผื่อถูก
ไม่เอา
ลองอ่ะกิม
เอาอีคิมเลย
เอาอะไรนะกิม
สองสอง
สองนะครับ
เออ
เฮ้ยมันยังไม่เจอจุดหลักให้เปิดเจอก่อนชนะเลยจุดหลักเลย
สิบสาม
สิบสามนะครับ อืม
อะไรนี่ฮะ
ดูยากหน่อยแต่ใกล้ละกิมได้ไหม
ฮะ
ยี่สิบสี่
อุ้ยใกล้แล้วนิดนึง
สิบเก้า
สิบเก้านะครับ
อะไรวะฮะมันหน้าคนไง
<laughs> ใช่ พูดไม่ได้
มัน เรื่องอะไรวะนี่
ถ้ามึงเปิด
มันก็คงไม่ใช่หน้าคนหรอกขนาดนี้ละ
พูดไม่ได้ คิมคิมได้ไหม
ยี่ยี่สิบสามนี่
สามนะฮะ
เอ้ยเปิดขนาดนี้ยังไม่ใช่อีกอะอะไรอะ
อ่าแป้งเลือกเท่าไหร่ครับ
เอาสิบห้า
ขวาขวาเออ
อ่า อุ้ยเริ่มเห็นแบบละ
อะไรนะฮะ
ตอบก่อน
ห่างมันไง
เจ็ด
เจ็ดนะครับ อืม
ไม่ออกจริง
แป้ง มึงควรรู้แล้วควรเปิดอะไร
อุ้ยจะปวด
เอิ่มยี่สิบ
อ่ายี่สิบนะ
เออ คืออะไรให้ถ่ายให้ถ่ายกดโจใช่ปะ
จะตอบชื่อ
มึงให้ทายอะไรมาขนาดนี้
จะตอบชื่อหรือตอบเรื่องก็ได้
เออกูนึกว่าจะให้ถ่ายไอ้ตัวแดงๆเนี่ย
มันมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่สาระไม่ใช่เอฟเฟกต์เฉยเอฟเฟกต์พลัง
โกโกโกโจโกโจกูชนะเย่
ครับผมสี่ต่อสี่แล้วตอนนี้คะแนนนะฮะ ข้อแปดเจ็ดอ๋อต่อไปก็คิมเลือก เราเลือกข้อที่เท่าไหร่ฮะ
สาม
ข้อที่สามนะโอเคนะ หมายเลขที่เท่าไหร่ฮะ
อืมผมโกโจ
สิบสอง
สิบสอง
โอ้ my god
อ๋อตอบไม่ได้แป้งขโมยคะแนนนะฮะอย่างเงี้ย อืม
ไอ้เหี้ยโตเกียวรีเวนเจอร์ไอ้สัส
ถูกด้วยครับโอ้โห
เจ็ดเจ็
คะแนนเป็นห้าต่อสี่แล้วนะฮะตอนนี้
ด
อืม แม่งต้องตามไม่ทันแล้วเนี่ย
หน้าตาน่าเอ็นดูไม่ไหว
เนี่ยใช้เปิดตรงจุดกันตลอดพวกมึงเนี่ย เปิดจริง ครับ
<laughs> คิมมากระดวง
ข้อที่เท่าไหร่ฮะ คุณแป้ง
เอาเอาอะไรดี สองสอง
โอเคสองใกล้ๆกันเลย อ่า ข้อที่เท่าไหร่ฮะ
เอ้า เอาภาพที่สี่ไง
หนึ่งสองสาม ผิดทางผิดทางขอโทษ อ่ะแปดเก้าแล้วสองแล้ว
เก้าเก้า
สองเก้านะฮะ
อืม
เหี้ย
คาคาชิค่ะ
ทำไม เปิดโคตรแม่นกันเลยคะแนนเป็นห้าต่อห้านะฮะตอนนี้ เนี่ยตรงจุดกันอีกแล้ว แล้วกูฝากทำภาพหลอกเพื่ออะไรวะเนี่ย
เอ้ยปวดว่ะอยู่ดีนั่งนั่งอยู่ดีก็ปวดเฉยเลย
ให้ใครเลือกนี่
คิมคิม
เออ สิบแปด
สิบแปด โอเคคือข้อนี้สนุกผมว่าข้อสิบแปดมากเลย อ๋อ
สนุกคนไทยดิ
อ่าสิบแปดหมายเลขที่เท่าไหร่ฮะ
เก้าสิบเก้า
สิบเก้านะ มองเห็นเป็นอะไรฮะ
ไอ เห็นเป็นดาบคาตานะ
จะตอบไหมฮะตอบก่อนไหมหรือว่าจะข้ามก่อน ตอบไหมฮะ
จากเรื่องอะไรวะ
มันมีเรื่องเราได้ใช้ดาบอะ จะข้ามหรือจะ จะข้าม
ยอมยอมวันนี้
อ่าข้ามก่อนนะคุณแป้งครับ
ครับ
โอกาสขโมยคะแนน
สิบห้า
สิบห้านะ อืม รู้ไหมครับ
อะไรอ่ะ
อืม
คืออะไรวะ
ไปมองดีๆอ่านะครับผมคุณคิม
ไปไปผ่านผ่าน
สิบสองสิบสอง
สิบสองนะ
ไม่
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ทีมมึงแม่งโคตรจะดวงอ่ะ
คุณคิมครับตอบมา
โอ้ยเสิร์ช เล่นพลิกบาน
อะไรนะ ถูกมาถูก
มาเว้ยพลิกบาน
ถูกมาถูกถูกถูก
กูกูจะดูสักประมาณกี่รอบวะ
อ่า
เอ้ยทีแรก
ติดใจอยู่ กูติดใจวะ
อ่ารีวิวคะแนนรีวิวหน่อยว่าหนุขนาดไหนรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
แรกมองเป็นลิกะแล้วก็แบบเอ้ยแพนด้าปะวะ
เฮ้ยลิกาสวยมากชอบ
เลขกะล่างนี้นะ
เออชอบลิกาลังเนี่ย ความสวยลิกาชอบความสวยงาม
อ่า
สวยจัดเลยนะกระเทยนี่เป็นอะไร
ตามคุณแป้งเลิกภาพครับผม
อืม
ผู้สามเป็นหก
อืม
เหลือสี่เจ็ดเก้าสิบ
สี่สี่สี่
สี่สี่นะ
สี่สี่ เอ้ย
อ่าเจ็ดนะ
เออสี่แหละ
สี่ก็สี่นะ ที่สี่ หมายเลขใด
อืม สิบสามสิบสาม
สามนะครับผม ก็ มองเห็นเป็นอะไรครับอธิบาย
อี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 ตาโดริ
แคลอรี่จาก
เอ้ย
อะไรฮะ
ทุยไม่ใช่เอ้ยใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อิตาโดริกูพูดผิดไม่ใช่อะไรนะอะไรวะอะไรวะ
อะไรฮะ ได้ไหมครับ
อะไรวะ
อะไรนะครับ
อะไรวะเอ้ยเรื่อง My Hero My Hero
เออจะมาให้เราตอบได้ได้ คะแนนเป็นหกต่อหกครับผม มีโดริยะอิสคุจาก My Hero Academia
เออมิโดริยะมิโดริยะมิโดริยะ
นี่โชคดีเนี่ย ได้ตรงถุงมือพอดีเลย ไม่จำถุงมือได้ไงวะ
แหมเห็นนิ้วเนาะ
ไม่จำถุงมือได้ไงวะ
เออเอาถุงมือถุงมือเอกลักษณ์
เยี่ยม เหลือเจ็ดเก้าสิบ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเลยนะ เจ็ดครับผม
สิบเจ็ด
โอเคสิบเจ็ด
ไอสลามริมรูทเทมเพส
โอ้โหตอบชื่อเพจได้ให้คะแนนเลยฮะเจ็ดต่อหก
โอ้ ย เชี่ย
อืมเก่งสุดๆเห็นแค่ทรงผมก็จำได้เหรอเนี่ย
ถ้าจะไม่ผิดตอนนี้ฉากนี้มีหมามั้งเอาเฮียไม่ใช่นี่หว่ามันเตียงเฮียอะไรมึงเอาภาพเฮียอะไรมาเนี่ย
ภาพที่ทำความเป็นหนอนข้างอะ
ไอ้ของมึงเนี่ยวะ
ภาพที่ทำความเป็นหนอนข้าง
เฮ้ย
อ่ะคุณแม่เหลือเก้าสิบ เก้าสิบสิบสี่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด
เก้าเก้า
เก้านะ หมายเลขอะไร ไม่ได้ยินเลย
เก้าเก้าเก้า
อ๋อเก้าครับผมเก้า คุณเห็น
อะไรนี่
เห็นเป็นอะไรฮะ
ฮะ เครื่องบิน นกก็เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันผมพูดอะไรไม่ได้
นกเป็นเนื้องอกลงปีก คิม เอาคิมเลย
อ่าทีม
สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เก้านะฮะ
เล็มเล็มจากซีรีซิโร่
อืม
โอ้โหสุดยอดครับผมเล็มนะฮะ
โอ้ยคิมมึงเอาถ้วยรางวัลไปเลย
คะแนนเป็นแปดต่อหกนะฮะคุณแป้งจะตามทันไหมดูด้วยดีกว่า
ไป
อืม
เหลือกี่รูปนี่
เหลือไม่รู้กันเดี๋ยวหน้า
ตอนแรกกูบอกตอนแรกกูเห็นเป็นนกเออเฮียสุบชัยด้วย
เมื่อกี้แป้งเลือกใช่ไหมต่อไปตามคุณคิมเลือก
นกจริงๆเนี่ย
เออ
อ่า
เออก็นก
สิบสิบ
เอา
เหลือเหลืออะไรอ่ะ
เอ็ด สิบสี่แล้วก็สิบหกสิบเจ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเจ็ดนะฮะ
อืมสิบเอ็ดก็ได้
อ่าเอาที่ไหนครับคุณคิม
อืม
ยี่สิบเอ็ด
เอาที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบเอ็ดมา เมาส์กูอยู่ไหนเมาส์หาย
อืม
หา cursor ไม่เจออีกอ่ะ
เอ็ดโอเค
ไหนนะ ชี้อะไรไม่รู้ อะไรวะ อะไรนี่
เห็นแต่สีขาวอะไรคือสีขาว ยอมอันนี้
อ่าคุณแป้ง
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
กูรู้ละ
ไม่ใช่ภาพลามกแน่นอนครับสาบานได้
กูกู กูรู้ละ
เฮ้ยมีคิมรู้แล้วแป้งมันเข้ามาเอาเข้ามาเอาตอนเนี้ยอาจจะตามไม่ทัน
เฮ้ย
นึกดูนึกดู
เฮ้ยมึงเก่งจังวะมึงเกินไปละ
แม่ตอบเลยเปล่า
ไม่ไม่ไม่เอาเลย
อ่าฟิล์มจะเปิดภาพเลยตอบเลยโชว์โชว์เก่งเลยไหม
จังวะ
ซีโร่ทูจากดาริงหรือแฟรงค์
โอ้สุดยอดครับผมคะแนนเป็นเก้าต่อหกโอ้ สุดยอดจริงๆครับผม
ไหนขอดูรูปเต็มหน่อยดิ
เมาส์หายเลย ไม่เห็นแค่นี้ตอบได้แล้วโอ้โห
เอ้ยเชี่ยกูนึกว่าแขนเขาเป็นผมด้วยซ้ำมึงเก่งจังวะ ฮะ
เฮียคิมมึงรู้ได้ไงเนี่ยมึงเทพกันแล้วมึง
กูจำดาริงไม่ได้เลยเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้ก็อย่าง
ดาริ
เวอร์
เงี้ยแหละ
งวัวผมไวฟูอดีต
เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ก็อย่างเงี้ยครับ
ผมเป็นได้แค่อดีต
อ่าต่อไปตาคุณแป้ง สิบ สิบสี่สิบหกสิบเจ็ด สี่ภาพ
สิบหกสิบหก
อ่าสิบหกนะฮะคือต้องหวังให้ตอบทุกภาพให้คิมต้องผิดทุกภาพถึงจะคะแนนตามทันนะ ต้องห้ามผิดอีกเลยสิบหก ภาพที่
แปด
แปดนะ
เออแปด โอ้ขอบคุณเซนคูด เขานี่แฟนกูจริงๆไง
โอ้ยเหี้ย บางทีมันก็ง่ายง่าย
เปิดกูถูกแล้ว
เซนคูไง
จาก
หึ
จากเรื่องอะไรฮะ
จากเรื่องด็อกเตอร์สโตน
เตอร์สติง
คะแนนเป็นเจ็ดต่อเก้าอ่าคุณคิมตอนนี้เหลือสิบสิบสี่แล้วก็สิบเจ็ด
สิบสิบ
อ่าข้อที่สิบครับผม
สิบแปด
อ่า
แพงเออ
อยากลองตอบอะไรดูไหม
กำแพง ไม่ตอบ
เก้า
เก้านะฮะ เอาเมาส์
หาเคอร์เซอร์ไม่เจออีก
อืม
อ่ะ
อ่ากำแพง เจ็ดดิเจ็ดเจ็ด
อืม
เจ็ดนะครับผม เอาไม่ทำไม cursor หายวะ เนี่ย cursor อ๋อ
หลวนละ
โอเคได้ละ
อ่ะกูเห็นเงินกำแพงอ่ะ
อ่าคุณแป้ง
สิบห้าสิบห้า
อันนี้ไม่กำแพงเหรอ
โอ้ยเมาส์มัน
อ้าว
มานะ
โหใครวะหึ
อ้าวกูคิดรู้
มีคิมรู้แล้วนะแป้ง
ไม่กูไม่รู้
ใครวะ
กูไม่รู้
เอา
ใครวะ
เอา
เรื่องไททันเหรอ
อุ้ยถูกต้องไททัน
เรื่องอะไรวะ
เรื่องไททันถูกต้องละ จะเอา
อืม
จะตอบไหม
นางเอกใช่ปะ
จะตอบแล้วเออใช่ครับผม
ใครก็ไม่รู้
อ่าคะแนนเป็น แปดต่อเก้ามีโอกาสตามทันได้นะอีกสองข้อ
เหี้ย
ก็คือถ้าคุณอยากชนะต้องหวังให้พี่คิมผิดแล้วคุณถูกสองข้อนี้ถึงชนะได้ มันในกรอบ
ทีแรกทีแรกนึกว่า มองเป็นดาไซ
มา เมื่อกี้ใครเลือกภาพนะ สิบ
มีอะไรอีกอะ
เหลือสิบสี่กับสิบเจ็ด
สิบสี่
ครับผมสี่ละ
สิบสี่เอ้ยยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ภาพที่ยี่สิบสี่นะฮะ ปึ๊บ เห็นอะไรบ้าง
เรื่องร้ายมานี่
เรื่องอะไรไม่รู้กูก็ไม่รู้
แป้งเอาดิ
อ่าคุณแป้ง
สิบสี่สิบสี่
สี่นะฮะ
มึงทำได้เองจริงปะเนี่ย
กูได้แล้วกูได้แล้ว
โอ้
มีคิมรู้แล้วนะ
กูได้แล้ว
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ย ใช่เปล่าวะใช่เปล่าวะไอ้เหี้ย
เกือบกูจำชื่อเรื่องไม่ได้ว่ะ
อะไรครับนึกนึกนึกอะไรอะไร
อุ้ย มึงไอเรื่องที่มัน
ไอ้แป้งไอ้เหี้ยมึงตอบเลย
เอ้ยลืมว่ะมึงที่แบบ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยลืมชื่อเรื่องว่ะเฮ้ย
นึก นึกดูอีกสิบวิ สิบ
โอ้ยมึงไอ้เหี้ย
เก้า แปด เจ็ด หก
เอาเหอะเอาเหอะเอาให้คิมเหอะ
อ่ะทีมครับผมจะตอบเลยแล้วจะ โชว์เปิดภาพก่อน
Your name
ต้องครับ Your name นั่นเองนะฮะ
Your name
หลับตากัน
เอ้ยมึงจำชื่อเรื่องได้ไงวะสมองแม่งโคตรเจ๋งทะ
สิบ
You
ต่อแปด
to say
ก็คือ
I for
เหลือภาพเดียวแล้ว จากเส้นเจ็ดแต่มันก็เป็นอย่างน้อยถ้าคุณตอบได้ก็เป็นเก้าต่อสิบถือว่าไม่ห่างกันมากนะ
ไม่ห่างกันมากไอ้เหี้ยคนเหี้ย
ข้อที่สิบเจ็ด แป้งเปิดเลยถึงจะแพ้แต่เราจะแพ้แพ้ห่างไม่ดี
ถึงถึงจะแพ้แต่ก็
อย่าอย่าแพ้ห่างสองข้อ
สิบสี่สิบสี่
อ่าสิบสี่นะฮะ
ไหนนี่ฮะ ไหนนี่
ตัวไร ตัวไร
เอา
มา
เอาคิมเลย
มา
สิบสาม อ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ย
นะครับ
สปายเอ็กแฟม ยะ
เอ้ย
ต้องไม่ยอม
แม่ย้อย
ใช่อ่ะ
ไม่ยอม forever นั่นเอง
แม่ย้อย
โอ้ย
แม่ย้อย
ผม
เฮ้ย
ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณคิมจากเห็ดเข็มทอง
อย่านะครับ
คะแนนทั้งหมดคือ
เรื่องแม่ย้อยเนี่ย
เอ็ดต่อเก้า
กูรักเขา
เอ็ดต่อแปดคะแนนนะ มีมีข้อนึงโมฆะไป
บึงแม่ง ข้อไหนอ๋อ
ข้อโดราเอมอนนะ
ละ รู้ละ
ผิดเองข้อนั้น
ปากแหลมแหลมนั่นใช่ไหม
ครับผู้ชนะมีอะไรจะพูดไหมฮะยินดีด้วยครับผม เกมนี้มีของรางวัลให้นะแค่ชูว่าคุณเก่งกับ ไม่เก่งแค่นั้น
คนคนชนะก็คือแป้ง ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้มีประสบการณ์ ขอบคุณขอบคุณ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม โอ้ผู้แพ้พูดไปแล้วผู้ชนะจริงๆพูดบ้างดิ
เอ้า
ผมแพ้ครับ
เราสามบทกันเถอะเออกับสักคะแนน
อันนี้คนแพ้ก็จะ เก็บไปเป็นประสบการณ์ชีวิต
ครับผมแล้วก็อย่าลืมมาแข่งกันอีกนะครับผมผมจะมีอีกหลายเรื่องน่าแข่งมากเลย พูดสิครับว่าจะมาใหม่
<laughs> ไม่มาละครั้งเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าจะแข่งสนุกกัน
จะมาเก่าครับ
ครับผม
ฮะ เอ
งงนี่งงเหวอเหวอ
ครับผม เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเราเจอกันใหม่แต่ถ้ามีแบบคนเรียกร้องแบบจะเจอสองคนนี้อีกเดี๋ยวจะเรียกอีกนะฮะ เราไปชมคู่อื่นใน อี พี ต่อไปได้เลยนะครับติดตามในรายการ The วี เอส ท้าชนท้า พูดดิพูดชื่อรายการดิ
อืม คนชนเทพ
เออไม่ได้เรื่องคนจะเทพมาออก นะครับ
อืม
บายบายติดตาม
ก็ต้องเป็นกูที่จะตอบเขาคนแรก
ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็
ผมรวยครับ
ผมบาย
โชคดีโชคดีเอ้ยทีแรกอะกูเห็นแบบแบบรูปโปรผู้หญิงอยู่ข้างในกู